เรียงตามเวลานะครับทั้งจากแถลงการของฝ่ายกัมพูชาทั้งจากการยอมรับของคุณสุเทพวันนี้ก็คือรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์โดยคุณสุเทพเนี่ยไปเจรจาเรื่องทรัพยากรพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยระหว่างไทยกัมพูชา เป็นการคุยนอกรอบตามภาษาของคุณสุเทพนะครับทั้งก่อนและหลังมติครม.ที่มีการยกเลิก MOU 2544 ทีนี้ปัญหาคือว่าการไปคุยนั้นเนี่ยแม้จะเป็นการคุยนอกรอบแต่ไปคุยบนพื้นฐานของการวาดแผนผังตาม MOU 44 ซึ่งการวาดเส้นแบบนั้นนั้นเป็นการทำให้กัมพูชาอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนเกินจริงนะครับทีนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับว่า ทั้งก่อน MOU 44 แล้วก็หลัง MOU 44 เนี่ยพัฒนาของการเจรจาระหว่างไทยกัมพูชาเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับอาจารย์สุรชัยเชิญครับ
ครับก่อนไปอันนั้นผมขอยกประเด็นอีกอันหนึ่งนะครับ คือตอนที่รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยให้ยกเลิก MOU ปี 2544 เนี่ยมีมติว่าต้องส่งไปที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยมันจะคล้ายๆขัดแย้งนิดหนึ่งครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมอยู่สภาที่ปรึกษานะครับ เคยเสนอครม.ว่าให้ครม.ทบทวนว่า MOU 2544 เนี่ยมันเป็นหนังสือสัญญาที่เปลี่ยนแปลงเขตแดนหรือไม่นะครับ เพราะว่า MOU 2544 เนี่ย ไม่ได้เข้ารัฐสภาให้ความเห็นชอบนะครับ แม้แต่ครม.ก็ไม่ได้เข้าครม.ให้ความเห็นชอบนะครับ เป็นการไปลงนามระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับ อันนี้ครับ ตอนนั้นเนี่ยกระทรวงต่างประเทศตอบมา แล้วก็บอกว่าMOU 2544 เนี่ยเป็นหนังสือสัญญาที่แค่แสดงเจตนาในการที่จะไปเจรจาตกลงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นหนังสือสัญญาที่เปลี่ยนแปลงอาณาเขตประเทศไทย นะครับ ถ้าเอาเหตุผลเขาตอนนั้นนะครับ ถ้าเขายกเลิกเนี่ยด้วยเหตุผลตอนที่เขาอ้างตอนที่ทำเนี่ยว่ามันไม่เป็นหนังสือสัญญาที่เปลี่ยนแปลงเขตแดนเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องมาเข้ารัฐสภาเวลายกเลิกถูกไหมครับ ด้วยเหตุผลอันเดียวกัน แต่ว่าครม.เนี่ยมีมติให้เข้ารัฐสภาเพื่อให้ความเห็นชอบ อันนี้ก็เป็นประเด็นในแง่ของว่าจริง ๆ แล้ว MU 2544 เนี่ย มันเป็นหนังสือสัญญาที่เปลี่ยนแปลงอาณาเขตประเทศไทยหรือไม่ นะครับ ถ้าเป็นก็ต้องเข้าตั้งแต่ตอนทำเลยนะครับ ปี 2544 นะครับ ถ้าไม่เป็นเวลายกเลิกก็ไม่ต้องเข้า
ไม่ต้องเข้าสภา
นะครับ มันต้องเอาอันใดอันหนึ่งนะครับ กระทรวงต่างประเทศให้เหตุผลว่าตอนทำเนี่ยมันไม่เป็นนะครับ แต่ตอนยกเลิกต้องให้รัฐสภาอนุมัติ แบบนี้ครับมันเป็นเหตุผลที่ขัดแย้งกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นข้อสังเกตไว้ นะครับ ว่าทำไมถึงเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์หรือคุณสุเทพอาจจะมาให้ข้อมูลนะครับ ว่าทำไม
คือเข้าใจว่าทางรัฐบาลเขาจะอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 224 ของรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยทำไปไม่ต้องเข้า
ครับ
แต่รัฐธรรมนูญมาตรา 190 ของปี 50 เนี่ยมันบังคับขยายขอบเขตทุกอย่างต้องเข้าหมด เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ต้อง ทำการขอความเห็นชอบด้วยแต่ว่าถ้ามันขัดแย้งกันเนี่ยตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยผมคิดว่า มันก็ถือว่ายกเลิกไปแล้วโดยปริยายซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีการยื่นตีความต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปถ้ารัฐบาลลังเลนะครับแต่รัฐบาลปล่อยผ่าน
คือการเข้าหรือไม่เข้ามันมีนัยยะด้วยว่า
มีครับ
ถ้าเข้าเนี่ยหมายถึงว่าเพราะมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอาณาเขต
ใช่
จริงๆต้องเข้าสภาถูกไหม
คืออย่างนี้ครับของปี 50เนี่ยมันมีเรื่องของเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับซึ่งเขาอาจจะอ้างข้อนี้ก็ได้แต่ว่าที่ผมยกเหตุผลขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า MOU 2544เนี่ยเป็นหนังสือสัญญาแค่แสดงเจตนารมณ์ในการที่จะไปตกลงกันนะครับเพราะนั้นมันก็ไม่มีผลกระทบอะไรเพราะมันแค่เป็นว่า
อ๋อ
เราจะเจรจากันนะเดี๋ยวเราตกลงได้เนี่ยเราก็ต้องนำเข้ารัฐสภานะครับเป็นลักษณะหนังสือลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายึดถือตามเหตุผลตอนทำเนี่ยเพราะเขาไม่ได้เข้าครม.เลยนะครับ
ต้องเข้าสภาอยู่ดี
ทำเอง
ทำเองเลยนะครับก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศไปเซ็นเลยนะครับตอนยกเลิกเนี่ยก็ต้องใช้เหตุผลหรือตรรกะเดียวกันนะครับว่ามันเป็นหนังสือที่แค่แสดงเจตนารมณ์ในการที่จะไปเจรจากันเมื่อเจรจาตกลงแล้วเนี่ยถึงจะมาเข้ารัฐสภาถูกไหมครับแต่เขาบอกว่าต้องไปเข้ารัฐสภามันก็ทำให้การยกเลิกเนี่ย
ครับ ทำไม
ในที่สุดแล้วยกเลิกไม่ได้เพราะรัฐบาลคุณพิสิทธิ์ทำล่าช้า
ไม่เอาเข้าสภา
นะครับเพราะว่าต้องรอเข้าสภา
ทีนี้
มันก็เลยยังตกค้างมาอยู่จนถึงวันนี้
ผม ครับเดี๋ยวขออนุญาตทวนนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปเรื่องในอดีตก่อน MOU เนี่ยนะฮะ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า คือเราจัดการที่จะไปยกเลิก MOU 254 วันที่ 10 พฤศจิกายน 2552 ถูกไหมครับ
ครับ
16 กรกฎาคม ก็ไปเจรจากับ คุณสุเทพไปเจรจากับคุณหมิงไปที่คุณหมิงเพื่อไปเจรจากับคุณซกอาน
ครับที่คุณสมอ่าน ครับ
ไม่เปิดเผยกลับมาก็ไม่บอกประชาชนไม่เรียกว่าลับอย่างนี้ไม่ใช่นอกรอบเฉยๆนะครับลับด้วย
ครับ
ไม่บอกประชาชนให้รับทราบ ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือว่า 9 สิงหาคม 2553 เอาตามคำพูดเลยนะครับสวคำนูนถามคุณกสิทธิ์พิรมคุณกสิทธิ์บอกว่า ผมตั้งเป้าจะให้เสร็จก่อนปีนี้ครับในการยกเลิกก็คิดว่าเราจะมีเวลาอีก 2-3 เดือนที่จะเร่งทำงาน
อืม
แต่คุณกสิทธิ์ไม่รู้เหรอครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเจรจาไปแล้วเพราะ 16 กรกฎาคมคุณสุเทพไปเจรจากับคุณซกอานที่คุนหมิง
อืม
และคุณสุเทพก็บอกว่า ผมได้เชิญพร้อมกับเพื่อนอีกหลายคนไปประชุมที่คุนหมิงประเทศจีนในเรื่องการแก้ไขปัญหาความยากจน นะครับและก็ยังฝากความรำลึกถึงสมเด็จฮุนเซนด้วย ที่น่าสนใจก็คือว่า คุณกสิทธิ์ไม่รู้หรอครับว่ามีการบินไปพบกับทางคุณ ซกอานเนี่ย ที่คุนหมิงประเทศจีน
อ่า
อันเนี้ยมันแปลกนะมันเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าคุณกสิทธิ์พิรมกลับมาตอบคุณคำนวณว่า
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะบินไป
ผมตั้งเป้าจะให้เสร็จก่อนสิ้นปีนี้ก็คิดว่าเราจะมีเวลาอีก 2-3 เดือนที่จะเร่งทำงาน
อืม
ที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยคุณสุเทพลาออกจากรองนายกวันที่ 8 ตุลาคม 16 พฤศจิกายนเป็นรองนายก หลังจากลาออกไปเลือกตั้ง 25 พฤศจิกายนก็มาเป็นประธานเทคนิคร่วมอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่ 2 แต่หลังจากนั้นน่าสนใจครับ คือวันที่ 25 พฤศจิกายน 2553 เนี่ยเป็นประธาน JTC ไปเจรจาผลประโยชน์อ่าวไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คุณสุเทพเทือกสุบรรณวันที่ 7 มกราคม 2554 ก็พูดถึงกรณีคุณวีระคุณราตรีบอกว่าเราต้องปฏิบัติตามแนวทางกฎหมายของกัมพูชาที่กำหนดเอาไว้ และเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของกัมพูชาทั้งที่คุณวีระถูกจับในแผ่นดินไทยนี่นะครับ โดยต้องรอให้ศาลมีคำพิพากษาเป็นที่เสร็จสิ้นเสียก่อนค่อยมาพิจารณาว่าจะยื่นประกันตัวหรือไม่อย่างไรหากศาลเมตตาพิจารณาโทษสถานเบาไม่มีการจำคุกเราก็โล่งใจ ยอมรับหน้าศาลเดี๋ยวเราจะโล่งใจ 7 มกรานะครับ ที่น่าสนใจต่อมาก็คือว่าจำได้ไหมครับป้ายแผ่นหินบนวัดแก้วสิกขาคีรีสวราคุณสุเทพเทือกสุบรรณหลังจากเป็นประธาน JTC รอบที่2เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ป้ายนี้ว่า ป้ายที่เขียนข้อความประณามไทยนั้นทราบว่าป้ายนี้เขียนกันมานานแล้ว แต่ฝ่ายไทยจะต้องประท้วงว่ากันไปตามกฎกติกาใครจะมาแสดงสิทธิ์ในพื้นที่ยังไม่เป็นที่ตกลงกันไม่ได้ แต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ป้ายนี้ทำกันมานานเลยครับทำกันมาไม่นานในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นี่ไปพูดหยิบบิดไปอีกทางหนึ่งเพื่อให้คนเข้าใจว่ามันมีมาตั้งนานแล้วไม่เป็นอะไร หรือแม้กระทั่งวันที่ 10 มีนาคม พูดถึงผม ว่าโฆษกพันธมิตรเนี่ยเอาหนังสือไปยื่นที่อินโดนีเซียว่าจะอย่าให้ผู้สังเกตการเข้ามา
ครับ
ซึ่งตอนหลังกองทัพบกก็ไม่เห็นด้วยที่จะผู้สังเกตการเข้ามาเนี่ย คุณสุเทพเทือกสุบรรณกลับบอกว่าการที่นายปานเทพทำไปอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะอินโดนีเซียก็ทำตามมติของอาเซียนและอาเซียนก็รับงานมาจากสหประชาชาติเราควรจะต้องร่วมมือกับทุกฝ่ายให้เกิดสันติภาพและการที่อินโดนีเซียเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์ เขาไม่ได้เข้ามาเป็นผู้ต่อรองและไม่ได้เป็นผู้เจรจาเราควรจะยอม ให้ส่งให้เขาดำเนินการ เห็นไหมครับคือท่าทีทั้งหมดเนี่ย มันไปอย่างนี้หมดแม้กระ
คือท่าทีเอาอกเอาใจกัมพูชาปล่อยให้คุณวีระราตรีถูกจับขึ้นศาลกัมพูชาบอกสระน้ำ
ครับ
UN อยู่ในฝั่งกัมพูชา
ศาลให้ฟัง
หนองจานอยู่ในฝั่งกัมพูชา
แผ่นหินเพิ่งทำมาตั้งนานแล้วนะครับเราต้องยอมรับ ผู้สังเกตการณ์จากต่างชาติไปจนถึงขั้นการไปสู้ศาลโลกไปรับกระบวนการในการสู้ศาลโลกเนี่ยทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า
ท่าทีแบบนี้มันอยู่บนพื้นฐานอะไร
ท่าทีมันบนอยู่บนพื้นฐานในการเจรจาแบ่งผลประโยชน์พื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนเกินจริงเพื่อเอื้อประโยชน์กับกัมพูชาหรือไม่
อ๋อ
มันถึงมาเป็นแบบนี้อย่างเป็นกระบวนการมันถึงขัดแย้งกันไงครับว่าทำไมรบก็รบไม่สุด ทำไมจะผลักดันก็ไม่ผลักดันให้เสร็จ
ครับ
ทำไมผลักสู้ๆอยู่ก็มาจับมือเจรจากันใหม่ มันดูพิกลพิการมันดูแปลกประหลาดในกระบวนการในการต่อสู้ของฝ่ายไทยเอง
วันนี้ข้อเท็จจริงมันมาต่อจิ๊กซอว์ให้เรา
มันเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายต่อปั๊บเนี่ยเข้าใจหมดทั้งหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
<laughs> ว่าทำไมถึงต้องมีท่าทีแบบนั้นกับกัมพูชา
ครับ ครับ
ทำไมถึงต้องให้คุณวีระคุณราตรีเนี่ยอยู่ในฝั่งไทยแท้ๆ
ยอมรับอำนาจศาล ครับ
จะยอมรับอำนาจศาลกัมพูชา
ฮะ
ทั้งหมดเป็นไปได้หรือไม่ว่าอยู่บนพื้นฐานการเจรจาต่อรองเรื่องน้ำมันอยู่
ครับ ครับมันน่าสงสัยมากครับ
ครับ
อันนี้ก็คงเป็นข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยได้
ครับเมื่อกี้คุยแล้วรอบอาจารย์สุวรรณชัยบอกว่าก่อนที่จะลงนาม MOU 2544 รัฐบาลก่อนหน้านั้นมันก็มีพัฒนาการที่น่าตั้งข้อสังเกตกันอาจารย์เป็นไงครับ
ใช่ครับครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
ครับได้ครับ
คือ เราเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยมีการประกาศเขตสำรวจแล้วก็แสวงหาประโยชน์ปิโตรเลียมในอ่าวไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2511 นะครับตั้งแต่ 23 มกราคมปี 2531 เนี่ยมีการประกาศ
ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะลากเส้นมั่วๆปี 15 นะครับ
ใช่ครับครับ ก็คือว่าในตอนนั้นเนี่ยเราก็ลากเส้นไหลทวีปนะครับในแผนที่เนี่ยแต่ว่าเป็นแผนเป็นโดยประมาณแล้วแบ่งแปลงเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้กล้องจับนิดนะครับอันนี้เป็นแผนที่ตั้งแต่ปี 2551 นะครับ ไล่ข้างล่างนะครับตรงข้างล่างตรงทะเล
ลองหักโฆษณาออกนะครับลบโฆษณาออกนิด
ครับ นะครับ
2,500 เท่าไหร่นะครับอาจารย์
2511 ครับ
11นะฮะ
อันนี้คือเราประกาศเขตสำรวจนะครับแล้วก็แสวงหาประโยชน์ ทรัพยากรปิโตรเลียมจะเห็นว่าเราแบ่งเป็นแปลงๆถูกไหมครับทั้งหมด19แปลง นะครับแล้วก็เส้นตรงนี้นะครับเส้นตรงที่แสดงนี่ก็คือเส้นไหลทวีปนะครับโดยเราเขียนว่าเป็นขอบเขตไหลทวีปโดยประมาณ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางกัมพูชาก็ประกาศเขตพื้นที่สำรวจเหมือนกันนะครับ ในพื้นที่บริเวณอ่าวไทยเนี่ยเขาประกาศเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์ปี 2513 นะครับก็ประกาศนะครับพอไทยประกาศกัมพูชาประกาศเนี่ย ก็มีการเจรจากันนะครับครั้งที่แล้วผมมาเล่าให้ฟังว่ามันมีการเจรจา3ครั้งที่สำคัญนะครับการเจรจาครั้งแรกเนี่ยนะครับก็คือวันที่2ถึง5ธันวาปี
ครับ
2513 นะครับผมทบทวนนี้นะครับไทยประกาศเขตสำรวจเนี่ยวันที่23มกราคมปี 2511 กัมพูชาก็ประกาศบ้างนะครับ6กุมภาพันธ์ปี
ครับ
2513 นะครับหลังจากที่กัมพูชาประกาศแล้วไทยก็มาเจรจานะครับ ตกลงกันนะครับวันที่2ถึงวันที่5ธันวาปี 2513 นะครับแต่ว่าก็ยังตกลงอะไรกันไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย กัมพูชาก็ไปประกาศเขตไหลทวีปของเขานะครับเมื่อวันที่1กรกฎาคมปี 2515 นะครับไทยเองก็ประกาศต่อมาอีก1ปีถัดมานะครับก็คือวันที่18พฤษภาคมปี 2516 นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมแต่ละประเทศจึงประกาศไหลทวีปนะครับเพราะมันเริ่มจากเรื่องของเขตสำรวจและแสวงหาปิโตรเลียมก่อนนะครับไทยประกาศปี
น้ำมันก่อน ครับ
2511 กัมพูชา 2513 นะครับแล้วก็มีการเจรจาปลายปีนั้น
ครับ
ก็ตกลงอะไรกันไม่ได้กัมพูชาก็เลยประกาศเขตไหลทวีปของตัวเองปี 2515 ไทยก็ประกาศบ้างปี 2516 นะครับ
ครับ
ตอนนี้ ในส่วนของการเจรจาเนี่ยปี 2513 เนี่ยครั้งที่แล้วผมพูดไปแล้วก็จะทบทวนให้ฟังนะครับเพื่อว่า ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะไม่ได้ดูครั้งแรกนะครับก็คงทบทวน สั้นๆนะครับในการ เจรจาครั้งแรกเนี่ยอันนั้นเป็นสมัยของ จอมพลถนอมกิติกจรนะครับ 2513 นะครับของกัมพูชานี่ก็เป็นพลเอกลอนนอนนะครับตอนนั้นเขาเป็นประธานาธิบดีนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเป็นระบบที่เขาเปลี่ยนใหม่
ครับ
นะครับ
นี่คือเส้นที่ลากเส้นในปี 2515 ของฝั่งกัมพูชานะครับ
ครับ
ของฝั่งไทยก็เส้นถัดไปที่เล่นลากเส้นอย่างนี้ในปี 2516 ครับ
ครับ ขอไม่เห็นนิดนึงว่าผู้นำทางฝ่ายกัมพูชาในพลลอนนอนนี่ก็ถูกมองว่าใกล้ชิดกับทางอเมริกา
อเมริกา
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นก็เนื่องจากคุณลอนนอนเนี่ยก็ สถานะการเมืองเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้มแข็งเขาก็เลยยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรมากนะครับปี 2513 เนี่ยการเจรจาจุดยืนของไทยเป็นแบบนี้นะครับการเจรจาก็คือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องของสนธิสัญญา ไทยฝรั่งเศสปี 1907 ว่ามันจะมีผลต่อเขตทางทะเลหรือไม่นะเพราะสนธิสัญญานี้เป็นการแบ่งเขตทางบก
ครับ
นะครับ แล้วก็ อีกส่วนนึงก็คือกัมพูชาเนี่ยเขาใช้เกาะเล็กที่นอกฝั่งเนี่ยที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าเขาใช้เป็นจุดฐานของเขาเลยนะครับส่วนไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันไม่สอดคล้องกับหลักกฎหมาย
ครับ
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือไทยอ้างในหลักของสัดส่วนนะครับแต่กัมพูชาไม่เห็นด้วยสัดส่วนที่ก็คือว่า ไทยเนี่ยมีพื้นที่ในแง่ของ แนวชายฝั่งเนี่ยมากกว่ากัมพูชานะครับก็คือมีประมาณ3เท่ากัมพูชามีแค่ส่วนเดียวไทยมี3ส่วนกว่ากัมพูชามีแค่ส่วนเดียวปกติแล้วถ้าประเทศรัฐชายฝั่งที่มีพื้นที่ของ หมายว่าความยาวของชายฝั่งเนี่ยมากก็สมควรจะได้ไหลทวีปมากนะครับโดยหลักความยุติธรรมนะครับ
ครับ
นะครับ
ดูตามที่อาจารย์ประเทศชี้นะฮะครับ
ครับแต่อันนี้กัมพูชาเขาไม่เห็นด้วยนะครับอันนั้นก็จบไปว่าตกลงอะไรกันไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ประเทศกัมพูชาก็เกิดเหตุการณ์นะครับใน ทางการเมืองเขาก็ประเทศเขาไม่สงบนะครับตั้งแต่ปี 13 นี้ก็ไม่มีการเจรจาอะไรมานะครับจากนั้นประมาณ20กว่าปีนะครับถึงจะกลับมามีพัฒนาการขึ้นนะครับตอนนี้มาในปี 2534 นะครับ เจรจาปี 2513 นะครับตกลงไม่ได้ก็เลื่อยมานะครับจนกระทั่ง 2534 เนี่ยเป็นสมัยของ คณะรัฐบาลเราก็คือเป็นพลเอกชาติชายชุนวันเป็นนายกรัฐมนตรี
ก่อนโดนปฏิวัติครับ
ครับใช่ครับ พลเอกชาติชายเนี่ยจุดยืนของท่านเนี่ยนะครับท่านเสนอในที่ประชุมครม.นะครับและครม.ก็อนุมัติพลเอกชาติชายเสนออย่างนี้ครับเสนอว่าการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจไทยกัมพูชานั้นเนี่ยควรมุ่งเน้นความสำคัญในการร่วมมือกันเพื่อสำรวจแหล่งแก๊สและน้ำมันในบริเวณอ่าวไทยมากกว่าที่จะดำเนินการเจรจาตกลงเกี่ยวกับเขตแดนในอ่าวไทยนะครับซึ่งก่อให้เกิดความปลอดภัยและผลประโยชน์ร่วมกันในอ่าวไทยอย่างแท้จริงนะครับครม.ก็เห็นชอบตามที่ พลเอกชาติชายเสนอนะครับตอนนั้นเป็นมติครม.
นี่ปี34แล้วครับอาจารย์
ปี 34ครับวันที่5กุมภาพันธ์ปี 34 เป็นมติครม.
โอ้ อีกไม่กี่วันก็โดน <laughs> คสช.ยึดอำนาจ
ครับหลังจากนั้นก็
ใช่
ครับนิดเดียว
คล้ายๆวิกิลีกเลยนะ
นะครับครับ
ครับ
แล้วก็ให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องนะครับเชิญผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยกระทรวงต่างประเทศต่างๆเนี่ยมาตั้งเป็นคณะเพื่อจะไปเจรจากับกัมพูชาอันนี้เป็นมติของครม.ของพลเอกชาติชายตอนนั้นปี 34นะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนรัฐบาลพลเอกชาติชายโดน
ยึดอำนาจ
ยึดอำนาจนะครับ การเจรจาไทยกัมพูชาเรื่องเขตไหลทวีปนี่ก็มีอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองซึ่งครั้งที่แล้วที่ผมมาก็ได้เล่าให้ฟังแล้ว
ครับ
นะครับครั้งที่สองเนี่ยมีวันที่14มีนาคมปี 35นะครับก็ถัดมาอีกปีหนึ่งนะครับช่วงต้นปี
นั้นรัฐบาลคุณอานันต์
หลังจากคุณอนันต์ครับ ก็การเจรจาในครั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมทบทวนนิดนึงนะครับเพราะครั้งที่แล้วเราก็พูดไปแล้วผมก็ไปเร็วๆนะครับ จุดยืนของไทยก็คือว่า สนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสปีคศ1907เนี่ยไทยบอกว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับเขตทางทะเลเพราะอันนั้นเป็นเรื่องสนธิสัญญาเรื่องเขตแดนทางบกนะครับอันที่สองไหลทวีปที่กัมพูชาอ้างเนี่ยทางด้านเหนือเนี่ยก็คือทางด้านที่ไปลากผ่าเกาะกูดนะครับ ไม่มีพื้นฐานของกฎหมาย นะครับคือไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศรองรับได้แล้วก็ไม่คำนึงถึงจุดฐานของไทยก็คือไม่คำนึงถึงเกาะกูดของไทยเลยนะครับอันที่สามก็คือไหลทวีปของกัมพูชาในแนวเหนือในแนวตามแนวดิ่งนี่นะครับเหนือและใต้เนี่ย ก็ไม่เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศด้วยนะครับ อันที่สี่คือไหลทวีปของกัมพูชาเนี่ยไม่สอดคล้องกับหลักสัดส่วนของความยาวของขอบชายฝั่งที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าประเทศไทยมีขอบชายฝั่งในความยาวเป็น 3.25 ส่วนถ้าเทียบกับกัมพูชามีแค่ส่วนเดียวนะครับ ส่วนกัมพูชาเองก็เสนอว่าให้มีการทำพื้นที่พัฒนาร่วมในตอนนั้นนะครับแล้วก็ ต้องการให้แต่ไทยเนี่ยเห็นต่างนะครับไทยบอกว่าต้องมี ให้ตกลงกันชัดเจนก่อนบนพื้นฐานกฎหมาย
ครับ
นะครับตอนนั้นนะครับแล้วก็ต้องมีการปรับเส้นอ้างสิทธิ์เนี่ยให้เหลือพื้นที่ทับซ้อนที่แท้จริงเนี่ยน้อยที่สุด
ดังภาพ
ครับ
สีเขียวเล็กๆ
ใช่
ครับ
คือไม่ใช่ภาพเขียวใหญ่ๆต้องภาพเขียวเล็กๆถึงจะถูกต้อง
ไม่ใช่ ถูกต้องครับ
ครับ
อ๋อแสดงว่าจุดยืนของรัฐบาลไทยเนี่ย
ตั้งแต่ปี
ปี 35 สมัยคุณอนันต์ปันยารชุนนะครับ
35 คือมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าจะเจรจาผลประโยชน์ในอ่าวไทยเนี่ยก็ควรจะต้องทำให้พื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนเนี่ย ใกล้เคียงความเป็นจริง
ใช่ครับ
เสียก่อน
ครับ
ครับ
แล้วถึงค่อยมาพูดว่าในพื้นที่ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่มีกฎหมายรองรับไม่ใช่ลากเส้นมั่วๆอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ คือการเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ย มันก็จะมีเหตุมีผลในการจะเริ่มในการที่จะพัฒนาร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชา
ใช่ครับ
อย่างมีเหตุผล
ใช่ครับ
นี่จุดยืนของรัฐบาลไทยก่อนปี 44
ก่อน
ใช่ครับ
ก่อน MOU
ครับ
ปี 2535 35 สมัยรัฐบาลคุณอนันต์ปัญญารชุนนะครับ
44
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังเจรจาอะไรกันไม่ได้นะครับตอนนั้นเนี่ยพอครั้งที่3ครั้งถัดมานะครับ ของคุณอนันต์นี่ปี35นะครับถัดมาก็เป็นวันที่27ถึง28 เมษายนปี2538อันนี้เป็นรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัยนะครับ ในการเจรจาครั้งนี้เนี่ยนะครับท่าทีของกัมพูชาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปคือ เปลี่ยนแปลงในแง่ของเขาค่อนข้างจะ ไงครับมีจุดยืนที่แข็งนะครับไม่ยอมไทยนะครับโดยท่าทีเขาเป็นอย่างนี้นะครับว่า1เขาไม่พิจารณาเรื่องพื้นฐานกฎหมายนะครับของเส้นเขตแดนที่เขาอ้างเลยนะครับเขาจะไม่พิจารณานะครับอันที่สอง
คือเรื่องหลักการไม่ต้องมาพูดกัน
ไม่ต้องพูด อันที่สองเส้นที่อ้างสิทธิ์ไว้เดิมเนี่ยเป็นเส้นที่ไม่อาจต่อรองได้
โอ้
ก็คือว่าปิดประตูเจรจานะครับ
เส้นเมื่อปี15ของเขาอะนะ
ครับถ้าคุณจะมาพูดเรื่องพื้นฐานกฎหมายก็ไม่ต้องมาพูดแล้ว
ครับ
นะครับ
เขาไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ครับใช่ครับ
อยู่ๆก็แข็งขึ้นมานะ
อันที่สามก็บอกว่าเสนอให้ทำพื้นที่พัฒนาร่วมนะครับโดยมีเงื่อนไขว่า ข้อแรกนะครับแบ่งประโยชน์เท่ากันก็คือ 50-50% นะครับ
อ๋อ
ครับอันที่สอง พื้นที่พัฒนาร่วมเขานี่ไม่ใช่เส้น11องศาครับตอนนั้นเนี่ยคือทั้งหมดเลย
อ๋อเพราะว่าเส้น11นี่มันเพิ่งมามี
ทั้งแถบเลย
มาปี 44ถูก
ตอน MOU
ครับ
ต้องครับ
44ครับ
ครับ
โอ้โหนี่ยิ่งหนักเลย
ข้อที่2ของเขานะครับในการเงื่อนไขของเขตพัฒนาร่วมบอกว่า ไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิหรืออธิปไตยของกัมพูชาอันนี้ก็สมเหตุผลนะครับว่าเมื่อใช้เป็นพื้นที่พัฒนาร่วมเนี่ยต่อไปเนี่ยจะมาอ้างสิทธิทีหลังเนี่ย ก็ยังไม่กระทบสิทธิ์เขานะครับอันที่3ไม่คำนึงถึงสิทธิ์ใดๆที่เคยมีมาก่อนของบุคคลที่3เกี่ยวกับการให้สัมปทานก็คือว่าถ้าให้สัมปทานบุคคลที่3ไปแล้วก็อาจจะต้องยกเลิกนะครับอันนี้ก็เป็นจุดยืนของกัมพูชาปี38นะครับถ้าเราวิเคราะห์กันดูเนี่ยปี38กัมพูชากลับมาพูดบอกว่าพื้นฐานกฎหมายไม่ต้องคุยกันนะไอ้เส้นที่เขาลากเนี่ยเป็นเส้นที่ ไม่สามารถเจรจาต่อรองได้เพราะนั้นมันก็มีทางออกให้ไทยทางเดียวนะครับถ้าเราเหมือนกับว่ายังอยากจะเจรจาเขาก็คือว่า ก็ต้องยอมรับพื้นที่ที่เขาอ้างแล้วก็มาเป็นเขตพัฒนาร่วมเป็นพื้นที่พัฒนาร่วม
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ปี38สมัยคุณชวนหลีกภัยนะครับ ตอนนี้ต่อมานะครับ ต่อมาสมัยคุณชวนหลีกภัยเนี่ยในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยก็บอกให้มีการตั้งคณะทำงานร่วมด้านเทคนิคคล้ายๆที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน JTC แต่เขาเรียกเป็นคณะทำงานร่วมนะครับด้านเทคนิคนะครับต่อมาก็
JTC
วันที่ 18 ถึง 19 กรกฎาคมปี 38 ปีเดียวกันนี่นะครับก็มีการเจรจาคณะ ทำงานร่วมด้านเทคนิคนะครับแล้วฝ่ายไทยเนี่ยเสนอพื้นที่พัฒนาร่วมเนี่ย พอดีผมไม่ได้เอารูปมานะครับฝ่ายไทยเนี่ยมีรูปแผนที่ไปเสนอเลยซึ่งคล้ายๆกับที่อาจารย์ปานเทพแสดงไม่ใช่ครับที่แบ่งเขตประมาณ 30% ของเกาะครับ รูปร่างจะคล้ายๆแบบนั้น ที่ว่าเกาะคิดแค่ 30% ไปเป็นถึง1 ใน 3ครับ นะครับ
นี่ป่ะฮะ
ไม่ใช่ที่อาจารย์ทำรูป
อ๋อ 1 ใน 3
100% 50% 1 ใน 3
ครับก็คือ อันนี้นะฮะ
เขียวๆใช่ไหมครับ
เขียวๆเนี่ยฮะสีเขียวนี่ใช่ไหมฮะ
ครับคล้ายๆแบบนี้ครับอันนี้50ครับอันนี้ครับประมาณ1
ครับ
ใน 3เนี่ยนะครับ
โอ้นี่คือเล็กที่สุดที่เรา
ใช่ครับอันนี้ก็คือว่าคณะทำงานร่วมด้านเทคนิคเนี่ยไปเสนอเมื่อการประชุม 18-19 กรกฎาคมปี 2538 ประมาณรูปนี้นะครับ
พื้นที่สีเขียวนี้แค่นี้
ครับประมาณนี้นะครับอาจจะไม่เท่าทีเดียวพอดีผมไม่ได้นำรูปมานะครับ
ประมาณนี้ ครับ
แต่ว่ากัมพูชาก็ไม่ตกลงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแนวทางการเจรจาของไทยเนี่ยจริงๆแล้วก็มาในแนวทางที่ถูกไหมครับก็คือไป
เรามาแนวนี้ตลอด
มาแนวนี้ตลอด
ใช่ครับ
แค่นี้ตลอด
ไม่ว่าจากบันทึกยังไงหลายหลายรัฐบาลก็คิดแบบนี้ฮะ
ครับ
ครับ
ก็คือทำยังไงให้พื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
มันมาเกิดจริง
เล็กที่สุดก่อน
มันเล็กที่สุดนะครับตามกฎหมายระหว่างประเทศก่อนแล้วค่อยมาใช้เป็นพื้นที่พัฒนาร่วม นะครับ ตอนนี้ต่อมานะครับต่อมาจากนั้นเนี่ยพอคณะกรรมเทคนิคเสนอแล้วตกลงกันไม่ได้เนี่ยนะครับต่อมาก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลอีก
ครับ
นะครับ เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยในการประชุมคณะมนตรีเมื่อวันที่2กันยายนนะครับปี 2540 เนี่ยนะครับคณะมนตรีเนี่ยตอนนั้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับมาดูนะครับว่าพลเอกชวลิตคิดยังไงนะครับในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
พลเอกชวลิตเนี่ย เสนอนะครับ ในที่ประชุมคณะมนตรีเนี่ยบอกว่า ให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยประสานกับฝ่ายกัมพูชานะครับในการจัดประชุมร่วม ในการจัดประชุมคณะทำงานร่วมด้านเทคนิคเพื่อพิจารณาหาข้อยุติเกี่ยวกับเส้นแบ่งเขตแดนไหล่ทวีปที่อ้างสิทธิทับซ้อนกันโดยเร็วนะครับเนื่องจากรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมีความประสงค์จะให้ได้ข้อยุติในเรื่องเขตแดนทางทะเลโดยเร็วที่สุดนะครับอันนี้คือพลเอกชวลิตเสนอแล้วครม.ก็อนุมัติ
ก็คือให้เร็วแค่นั้น
ให้เร็วให้เร็วครับแต่ว่าจะมีข้อสังเกตว่า
ครับ
ตามความประสงค์นะครับคือ <laughs> เนื่องจากรัฐบาลกัมพูชามีความประสงค์จะให้ได้ข้อยุติในเรื่องเขตแดนทางทะเลนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยเร็วแสดงว่ากัมพูชาต้องเร่งมานะครับแล้วพลเอกชวลิตก็มาขอมติจากครม.
ว่าเอาให้เร็ว
ครับเอาให้เร็วนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
พลเอกชวลิตลาออกถ้าเราจำได้
ครับปี 40
นะครับ เศรษฐกิจไม่ดีท่านก็มีสปิริตจริงๆต้องยกย่องท่านนะครับท่านเป็นนายกที่ไม่ยุบสภานะครับ
ครับ ครับ แล้วลาออกคนเดียว
ลาออกนะครับโดยให้คนอื่นมาเป็นแทนคือตรงนี้จริงๆผมคิดว่าท่านก็มีสปิริตนะครับมีค่อนข้างดีไม่เหมือนกับนายกหลายๆท่านที่ <laughs> เวลาไปไม่ได้ก็ยุบสภาเลยนะครับตอนนี้ พอพลเอกชวลิต ลาออกแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่
ครับ
นะครับตอนนี้มาปี 2543 นะครับ
อันเนี้ย
2543 นี่ก็คงเป็นสมัยคุณ
ยุคคุณชวน
ใช่คุณชวน
สองครับ
ใช่ครับคุณชวนกลับมานะครับ ตอนนั้นนี่นะครับจะมีการเจรจานอกรอบอาจจะคล้ายๆกับคุณสุเทพก็ได้
แบบลับๆฮะ
ครับอย่างนี้นะครับ ในปี 2543 เนี่ยพลเอกมงคล อัมพรพิสิทธิ์เนี่ยขณะนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ครับ
นะครับได้รับอนุญาตจากรัฐบาล คุณชวนหลีกภัยเนี่ยนะครับให้มีการหารืออย่างไม่เป็นทางการกับกัมพูชาเกี่ยวกับปัญหาพื้นที่ไหลทวีปอ้างสิทธิทับซ้อนนะครับโดยไม่มีข้อผูกพันกับรัฐบาลก็คือว่าครม.บอกว่าให้ไปเจรจาแต่ว่านอกรอบแต่ไม่มีข้อผูกพันกับรัฐบาลนะใครๆอาจจะไปแค่เจรจาอย่างเชิงว่ามีความเห็นยังไงนะครับ
นอกรอบ
มงคลอภรณ์วิสิทธิ์ผู้ซึ่งในภายหลังมาเป็นใหญ่ใน TPI
GPI ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับโรงกลั่นและน้ำมันนะ
ครับพอพลเอกมงคลเนี่ยไปเจรจานอกรอบนะครับต่อมาก็นำไปสู่การประชุมอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะครับของเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสของทั้งสองประเทศนะครับเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมปี 43 นะครับแต่ว่าเรื่องเนี่ยก็ต้องระงับไปเพราะว่าเปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่นะคุณทักษิณก็ตอนนั้นมันปลายปี 43 แล้วคุณทักษิณมานี่ 17 กุมภาพันธ์ปี 44 นะครับอีกปีหนึ่งถัดมานะครับเพราะนั้นก็ระงับไปนะครับพอรัฐบาลคุณทักษิณมาเนี่ยคุณสุรเกียรติได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับคุณสุรเกียรติเขียนในหนังสือของตัวเองนะครับที่คุณสุรเกียรติจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ซับซ้อนคุณสุรเกียรติ เขียนไว้ว่าอย่างนี้นะครับว่า พอได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับทราบถึงผลการเจรจานอกรอบเนี่ยนะครับอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะครับ วันที่ 5 ตุลาปี 43 ที่เมื่อกี้กล่าวถึงนะครับแล้วก็มีความเห็นตรงกันนะครับคุณสุรเกียรติว่าตรงเห็นตรงกันว่าควรจะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการกับกัมพูชาเนื่องจากไทยเนี่ยยังไม่เคยเจรจาอย่างจริงจัง เพื่อแสวงหาประโยชน์ร่วมกันนะครับทั้งนี้ให้มีการเจรจา เขาบอกว่าทั้งนี้เนี่ย การเจรจาระหว่างมาเลเซียกับเวียดนามเนี่ยมันทำเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเรายังไม่เจรจาจริงจังเพราะฉะนั้นจัดให้มีการเจรจาระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส นะครับแนวความคิดเขาคงคล้ายๆอิงของมาเลเซียที่เป็นพื้นที่พัฒนาร่วม
JDA
ครับที่ครั้งแล้วที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าของมาเลเซียนี่ก็มีคนอ้างหลายคนนะครับบ่อยว่าเราก็ทำเหมือนมาเลเซียสิ
บ่อย ในการเทียบกัมพูชา
ใช้โมเดลเดียวกัน
ก็เป็นพื้นที่พัฒนาร่วมแต่ว่าของมาเลเซียในครั้งนี้แล้วผมได้ยกเหตุผลแล้วว่าของมาเลเซียเนี่ยพื้นที่ที่มันทับซ้อนเนี่ยต่างคนต่างลากด้วยพื้นฐานของกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่ามีข้อที่เห็นแย้งกันก็คือเรื่องเกาะโลซินซึ่งเป็นเกาะเล็กๆนะครับไทยบอกเป็นเกาะ
ทั้งคู่ครับ
มาเลเซียบอกเป็นโขดหินเพราะฉะนั้นผลของเกาะโลซินเนี่ยมาเลเซียไม่ให้นะครับเพราะไม่ถือว่าเป็นเกาะส่วนกัมพูชาได้ส่วนไทยถือว่าเป็นเกาะนะครับมัน
ก็เถียงกันแค่นี้ครับ
ก็เถียงกันแค่นี้นะครับ
ที่ผมขออนุญาตแทรกนิดหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงตรงเนี้ย
ครับ
ที่เขาบอกเข้าไปอ้าง 5 ตุลา 43 ยุคคุณชวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้มันกลายเป็นประเด็นที่ทำให้คุณสุนัยจุลพงศธรวันนี้มากลับมาทิ่มรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์บอกว่า
ครับ
ไอ้เนื้อหาใน MOU 44 ที่ถูกฉีกโดยรัฐบาลอภิสิทธิ์ซึ่งจริงๆไม่ได้ฉีกเนี่ยนะครับ
ครับ
เนื้อหาใน MOU 44 เนี่ยไม่ได้ดำเนินการในสมัยรัฐบาลทักษิณแต่เป็นการเจรจาต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลในชวนหลีกภัย เพราะใน MOU ก็บอกว่าเป็นผลการประชุมต่อเนื่องจากการประชุมที่ชะอำในวันที่ 5 ตุลาคม 2543 อันนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือวันนี้นอกรอบนี่แหละครับ
ก็คืออันนี้นอกรอบเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงแต่ว่าเนื้อหาเนี้ย มันไม่เปิดเผยครับเราก็เลยไม่ทราบว่า
เขาคุยอะไร
เขาคุยอะไรกันจริงแล้วเจรจาเป็นอย่างไรแต่ว่าคุณสุรเกียรติเนี่ยก็คืออ้างอิงอันนี้บอกว่ามีผลการเจรจานี้แล้วเขาก็มีความเห็น
เป็นผลการประชุมต่อเนื่องจากการประชุมที่ชะอำ 5 ตุลา 43 ซึ่งเป็นการประชุมนอกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือคุณสุรเกียรติมาทราบแล้วก็บอกว่ามีความเห็นตรงกันว่าควรจะเจรจากับกัมพูชาอย่างจริงจังแต่คุณสุรเกียรติไม่ได้เปิดเผยในหนังสือครับ
ว่าผลการเจรจาเป็นยังไง
เป็นอย่างไร
เรามารู้อีกทีก็
ครับ ตอนนี้
เห็น
เห็น
ครับ
ครับ
MOU เข้ามา
MOU แล้ว
ครับตอนนี้พอคุณสุรเกียรติ
เดี๋ยวผมขอพักให้คุยได้ไหมครับว่า